สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนา สายมะลิทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็ เป็นวันที่2นะครับ หลังจากที่เรา หว่านข้าวนะครับ เมื่อวานนะครับ แล้วก็ มาเดินแหวะน้ำนะครับ แหวะร่องนะครับ บางจุดที่น้ำยังระบายไม่ออกนะครับ เราก็ทำการแหวะเสร็จเรียบร้อยนะครับ สภาพนาก็จะได้ รูปร่างแบบนี้นะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับมะลิ ที่จะปลูกปลายแสงนะครับ หรือปลูกเดือน สิงหากันยาเนี่ย คุณจะต้องมีปัจจัยสำคัญอยู่ 3 เรื่องหลักๆนะครับ ก็คือเรื่องแรกคุณต้องมีน้ำ นะครับ ในการใส่ในการจัดการนะครับ 2 คุณต้องมีพื้นนานะครับ เป็นพื้นนาที่ออกแนวกึ่งทรายนะครับ หรือเหนียว และสามารถระบายน้ำออกจากนาได้เร็วได้ไว เพราะว่าเมื่อเข้าสู่เดือนกันยาเนี่ย ฝนมันจะตกบ่อย ตกซ้ำ ตกไม่หยุด อากาศปิด กระลุ่มนะครับ แล้วก็ไม่มีแสงแดด ไม่มีลม อาจจะมีฝนตกได้ตลอดเวลานะครับทำให้การ ระบายน้ำเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญกว่าสิ่งอื่นนะครับ ส่วนเรื่องนกเนี่ย ก็ยังไม่ใช่ปัจจัยที่น่ากลัว เพราะว่าการทำข้าวมะลิน้ำตมเนี่ยเราใช้การเอาเลนเอาตมนะครับ หมักหรือว่าหมกเมล็ดข้าวอยู่แล้วทำให้ ข้าวที่เราหว่านไปได้2วันเนี่ยเราจะเห็นจาวข้าวเนี่ยขึ้นมาเร็วมากเห็นไหมครับเนี่ย จาวข้าวหน่อขาวขึ้นมาเร็วมาก แล้วคุณจะเห็นว่าเราใช้เลนใช้โคนเนี่ยในการหมกเมล็ดได้ดีนะครับทำให้นกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนกกระจาบนกกระจอกเนี่ยไม่สามารถที่จะมาจิกกินเมล็ดข้าว เพราะว่าเขาไม่สามารถมองเห็นเมล็ดข้าวได้ นกพิราบหรือนกกระจอกก็จะอยู่ตามริมหัวคะนาหรือว่าบางโขดที่เป็นดินทรายดินแห้งเท่านั้นนะครับ อย่างเช่นโขดตรงข้างหน้าที่ท่านเห็นอยู่อย่างเงี้ย นกกระจอกหรือว่านกพิราบอาจจะลงนะครับ หรือโขดแบบเนี้ยนะครับเนี่ย เพราะว่าอย่าลืมนะครับ นกกระจอกกับนกพิราบเนี่ยมันจะลงมากินข้าวเราได้ก็ต่อเมื่อ มันเห็นเมล็ดข้าวเราที่อยู่ตามโขดตามเนินอย่างนี้นะครับ การหว่านข้าว ในขั้นตอนที่3นะครับ เรื่องการระบายน้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ต้องมีนาที่ดี นาที่เสมอระบายน้ำเข้าออกได้ง่ายนะครับ และเรื่องสุดท้ายที่สำคัญคือการเลือก ใช้เมล็ดพันธุ์ในการหว่าน ต้องมีเมล็ดพันธุ์นะครับ ที่ งอกดีงอกสวยและงอกเยอะ การเอาข้าวแช่น้ำหรือการเอาข้าวลงไปแช่เนี่ย ก็เป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญ คุณต้อง แช่ตอนเย็น นะครับ ถ้าคุณแช่เช้า คุณไปหว่านเย็นเนี่ยตาตุ่มมันยังไม่ค่อยงอกดีครับ ผมจะแนะนำว่ามะลิ เดือนสิงหาเดือนกันยาควรแช่เย็นนะครับ แช่เย็นนะครับแล้วก็ไปหว่านเย็นอีกวันหนึ่งสมมุติว่าคุณแช่ วันที่1กันยาตอนเย็นคุณต้องไปหว่านตอนเช้าวันที่3กันยาอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่า ข้าวจะงอกดีนะครับปัญหาเรื่องการเกิดเม็ดเสียเนี่ยจะน้อยนะครับ ดีกว่าคุณไปหว่านแค่ตาตุ่มนะครับเพราะว่าฝนอากาศเนี่ยมัน กระหลุ่มปิดนะครับเราต้องหว่านข้าวให้งอกเร็วที่สุดนะครับอันนี้ก็คือเรื่องที่3เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ส่วน แนวทางต่อไปนะครับที่ผมจะทำตอนนี้ก็คือ รอให้ข้าวเนี่ย เขางอกนะครับตาตุ่มขาวขึ้นมาเยอะนะครับขึ้นเรื่อยๆนะครับส่วนยาคุมเลนเนี่ยนะครับ สภาพข้าวนะครับนี่ ส่วนยาคุมเลนเนี่ย ผมบอกแล้วว่า ผมจะไม่ฉีดคุมเลนนะครับ เพราะข้าวนาปีเนี่ย เราปลูกเพราะว่าเราจะล้างหญ้าในนานะครับหรือว่าล้างข้าวพื้นที่เราเคยปลูกนะครับ คุณอย่าลืมนะครับแปลงนี้ผมปลูก107ไว้นะครับผมเอามะลิมาลงปุ๊บเนี่ยผมจะล้างทั้งหญ้าแล้วก็ล้างทั้ง107ออกไปแล้วในฤดูกาลต่อไปปั๊บเนี่ยผมก็จะไปลงพวก85ได้โดยที่ไม่มีข้าวพื้นติดไปเลย ยกเว้นมะลินะครับส่วนใหญ่มะลิติดไปก็ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่ามะลิเป็นข้าวเม็ดยาวอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือเป็นแนวทางการจัดการนะครับ นี่คือแปลงนาที่เหมาะสมในการทำมะลิปลายปีได้นะครับคุณต้องมองปัจจัยตรงนี้ก่อนไม่ใช่ ที่ลุ่มนะครับที่น้ำท่วม ที่พักน้ำนะครับหรือว่าเป็นที่ที่ไม่สามารถระบายน้ำได้เร็วเนี่ยแล้วมาปลูก ตามเนี่ย คุณจะเกิดปัญหาใหญ่นะครับปัญหาแรกเลยก็คือคุณไม่สามารถที่จะระบายน้ำออกทันครับ เพราะว่าเมื่อเข้ากันยาปุ๊บเนี่ยอากาศจะปิดจะกระลุ่มอยู่อย่างเงี้ยนะครับ แดดไม่ออก ตกแต่ฝนตกแพรมตกบ่อยนะครับ ฉะนั้น เมื่อเราระบายน้ำออกไม่ทันน้ำขังตามกระลุกตามแอ่งเนี่ยหรือว่าพื้นนาไม่เสมอเนี่ย ข้าวจะเน่าเสียนะครับไม่งอก และให้คุณหว่านยังไงมันก็ไม่ทันนะครับฉะนั้น ต้องมีพื้นนาที่ดีนะครับ ก็ถ้า คนจะทำปลายแสง ถามว่าทำไมผมถึงทำปลายแสง นะครับทำไมผมถึงไม่ทำต้นปี นะครับก็ต้องอธิบายอย่างนี้ คนทำต้นปีเนี่ย หนึ่ง เขาไม่มีน้ำ นะครับ สองนะครับ เขาต้องการต้น นะครับต้องการต้นฟังดีๆนะครับต้องการต้น ต้องการใบนะครับ ต้องการความสูงของต้นข้าว โดยที่คนปลูกต้นปีไม่ต้องใส่ปุ๋ยแม้แต่เม็ดเดียวนะครับแต่คนที่ปลูก กลางปีกับปลายปีแบบผมเนี่ยอย่างผมเนี่ยปลูกเดือน สิงหานะครับปลายสิงหาเข้ากันยาเนี่ย ผมจะต้องใช้ระบบการดูแล แบบเดียวกับข้าวนาปังนะครับก็คือ เดี๋ยวข้าวแปลงนี้ได้อยู่ประมาณ 7-10 วันปั๊บเนี่ยผมก็จะรีบฉีดยาฆ่าหญ้านะครับแล้วก็หล่อน้ำในช่วง15วัน และ 20-25 เนี่ยผมก็จะทำการใส่ปุ๋ยเลยเพียงไร่ละ10โลหรืออาจจะใส่แค่เพียงไร่ละ5โลเพื่อกระตุ้นต้นให้โตเร็วนะครับแต่ไม่กระตุ้นให้โตเกินไป เพราะว่ามะลิเนี่ยใบมันอ่อน ใบมันอ่อนใบมันนุ่ม การเกิดเชื้อราการเกิดแมลงมันง่าย ปัจจัยที่แม่นยำก็คือการใส่น้ำใส่ปุ๋ยนี่แหละครับในช่วงคนปลูกสิงหากับกันยานะครับมันไม่ใช่เหมือนคนปลูกต้นปี คนปลูกต้นปี คุณปลูกไปทิ้งขว้างได้ แต่กันยากับสิงหาทิ้งขว้างไม่ได้คุณต้องเอาใจใส่อย่างมากและคุณจะได้ผลผลิต มาก ถึงระดับไร่ละ1 ตัน โดยที่ต้นข้าวไม่ล้มนะครับเพราะว่าต้นข้าวคนที่ปลูก ปลายสิงหาหรือ1กันยาเนี่ยเราจะไปเก็บเกี่ยวกันตั้งแต่วันที่28พฤศจิกาจนถึงวันที่5ธันวาคมนะครับช้าสุดก็คือวันที่5ธันวาคมได้เกี่ยวแน่นอนนะครับแต่ต้นข้าวคุณจะสูงแค่เพียง เอวนะครับหรือหน้าอกออกรวงมาก็จะอยู่ประมาณหน้าอกนะครับแค่หน้าอกก็ถือว่าล้มได้แล้วนะครับข้าวล้มได้แล้ว นะครับก็ อยู่ที่การดูแลนะครับปุ๋ยใส่ให้น้อยนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าหัวใจสำคัญเกี่ยวกับ การดูแลข้าวมะลิหัวใจสำคัญของข้าวมะลิไม่ใช่ปุ๋ยทางดิน นะครับคุณฟังดีๆคนไหนที่บอกให้คุณใส่ปุ๋ยทางดินเยอะๆในข้าวนาปี คนพวกนี้เขาไม่เคยทำนาปีหรอกครับ ดีแต่พูดนะครับถ้าทำได้จริงอ่ะ เขาจะรู้ว่าข้าวนาปีควรให้ทางใบมากกว่าทางดินเพราะว่า ทางใบเนี่ยเป็นส่วนสำคัญของข้าวมะลิคุณจำคำที่ผมเคยพูดได้ไหมว่าข้าวมะลิต้น1ศอกใบจะได้2ศอก เมื่อใบ1ศอก ต้นจะได้แค่คืบเดียวคุณจำคำพูดผมไว้เพราะว่านั่นแหละคือหัวใจสำคัญที่ว่าข้าวมะลิเขาหากินทางใบไม่ใช่นาปังนะครับนาปังคุณไปดูต้น2ศอกใบศอกเดียวคุณไปดูได้เลยนะครับมันจะสลับกัน ฉะนั้นทางดินกับทางใบ แตกต่างกันแค่นี้นะครับสำหรับข้าวสายพันธุ์นะครับคุณลองคิดดีว่าข้าวตามแสงหรือว่าข้าว ที่ขึ้น และเติบโตด้วยแสงเนี่ยอะไรมันจะใหญ่ใบหรือต้นต้องเป็นใบนะครับเพราะว่าเขาใช้แสงเป็นอาหารไม่ใช่ใช้ต้นใช้รากเป็นอาหาร นะครับถ้ามันใช้รากใช้ต้นเป็นอาหารจริงเนี่ยข้าวมะลิมันต้องไม่ล้มครับมันต้องต้นแข็งนะครับรากแข็งกอดีและต้านทานโรค เน่าคอรวงได้นะครับ ทำไมผมถึงพูดแบบนั้น นาปังเนี่ยมันล้มยากเพราะว่ามันหากินทางรากเก่ง นะครับ รากเดินเร็วกอเดินใหญ่ นะครับใบก็น้อยแทบจะไม่ได้หากินทางแสงเลยนะครับอันนี้ก็คือเหตุผลคุณก็ลองพิจารณาอธิบายแล้วก็ไปศึกษาต้นข้าวพวกคุณเอานะครับส่วนตัวผมก็อธิบายได้เฉพาะในนาผมเท่านั้นแหละนะครับส่วนคุณจะมองว่านาอย่างงู้นอย่างนี้มันเป็นแค่เพียงข้ออ้างนะครับคิดจะทำนามันต้องมีทุกอย่างเองนะครับต้องเข้าใจเรียนรู้ด้วยนาของตัวเอง ผมจะไปเรียนรู้ในนาคุณให้ผมไปอยู่ในพื้นที่แบบที่คุณทำผมก็ว่าผมก็ทำได้ปกตินั่นแหละครับ ไม่ได้มีอะไรแตกต่างหรอก นะครับตอนนี้สภาวะข้าวมันก็แล้งนะครับทุกที่ก็แล้ง บ้านผมมันก็แล้งมากตอนนี้นะครับแล้งเหมือนกันไม่ตกมา หลายวันแล้วฝนก็แล้งนะครับไอ้ที่มันไม่แล้งนี่ที่คุณเห็นนี่มันก็คือพื้นที่ที่เรามีน้ำพื้นที่ที่เราจัดการพื้นนาดีส่วนไอ้นาที่เราไม่มีน้ำตอนนี้มันก็เหลืองแดงอยู่อย่างนั้นแหละครับแต่มันไม่ตายนะเดี๋ยววันหลังเราจะไปถ่ายรวมยอดให้ดูว่าสภาพข้าวที่เราผ่านแล้งเหมือนพวกคุณมาเราก็ได้ผลผลิต ได้อะไรดีไหมนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับกับความรู้เล็กๆน้อยๆแล้ววันหลังจะมาเล่าให้ฟังว่า ข้าวเติบโตด้วยแสงกับเติบโตด้วยรากด้วยต้นเนี่ยมันมีความแตกต่างกันนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ